เดี๋ยววันนี้เราจะมาห่อพุทราจัมโบ้กันนะครับ ทำไมต้องห่อ เพราะว่าการห่อเนี่ยมันเป็นการป้องกันแมลงวันทองที่จะเข้ามาเจาะ ซึ่งมันจะเกิดความเสียหายต่อพุทราจัมโบ้ได้ แล้วป้องกันผีเสื้อกลางคืน ซึ่งอาจจะวางไข่เป็นตัวหนอน ซึ่งจะทำให้ผิวของพุทราจัมโบ้เนี่ยไม่สวย ถ้าเราปลูกเพื่อขายเนี่ยราคามันจะตกเพราะว่าผิวสภาพผิวเราไม่สวย การห่อก็คือการป้องกันแมลงอย่างหนึ่งเหมือนกัน เราจะห่อช่วงไหน จริงๆแล้วการห่อเนี่ยเริ่มต้นห่อตั้งแต่ลูกพุทราเนี่ยเท่าๆประมาณนิ้วก้อย สามารถห่อได้เลย ถ้าปล่อยให้ระยะลูกโตมากกว่านี้เนี่ยแมลงมันจะเข้าทำลายได้ง่าย เพราะนั้นอย่าปล่อยให้ลูกใหญ่เกินไปแล้วไปห่อ ถุงที่ใช้เนี่ยวันนี้เราใช้ขนาดถุงหิ้วห้าคูณเก้า แต่ถุงการห่อเนี่ยแล้วแต่ถนัดนะครับ ใครถนัดถุงประเภทไหนก็สามารถใช้ได้ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าเราจะเลือกเนี่ยวิธีการเลือกเราจะเลือกยังไง ในแต่ละกิ่งกิ่งที่แยกออกมาเนี่ย เราเลือกไว้แค่ลูกหรือสองลูกก็พอ ดูจำนวนใบเป็นหลัก นะครับ ตรงนี้เวลาเราเลือกเนี่ยเราก็ดูว่าสภาพผิวสวยไหม ถ้าสภาพผิวสวยให้เลือกลูกใหญ่ไว้ก่อน ลูกเล็กให้ตัดทิ้ง ให้บิดทิ้งได้เลย นะครับ บิดทิ้งได้เลย ถ้าเราปล่อยมากเกินไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น มันจะทำให้ลูกไม่ใหญ่ แล้วรสชาติเนี่ยก็จะไม่ หวานเท่าที่ควร มันจะออกจืดๆ เพราะว่าด้วยปกติแล้วพุทราเนี่ย ใบห้าใบเนี่ยมันจะปรุงอาหารเลี้ยงหนึ่งลูก เพราะนั้นถ้าเกิดในกิ่งหนึ่งเนี่ยเราปล่อยมากเกินไป ใบมันเลี้ยงไม่พอ รสชาติมันจะจืดและจะมีขนาดเล็ก ลูกนี้เห็นไหมครับ มันจะมีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็ก เราก็เอาลูกเล็กออก ในกิ่งนี้เนี่ย นะปลายใบมันก็จะมีอีกลูกหนึ่งนะซึ่งเราไม่ต้องการ เราก็ต้องเอาออกเหมือนกัน ใช้ใช้มือบิดลงได้นะครับ พอดีผม บิดไม่ถนัด ก็เลยตัดให้ดูใช้กรรไกรตัดให้พุทราจัมโบ้เนี่ย ถ้าสภาพน้ำดีปุ๋ยดีเนี่ยมันจะสามารถให้ผลผลิตได้หลายรุ่น แต่ถ้าปุ๋ยไม่ถึงหรือมีปัญหาเรื่องสภาพน้ำมันก็จะให้แค่ประมาณรุ่นหรือสองรุ่นก็จะหมดละ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าผลผลิตปีนี้เนี่ยมันจะได้สักกี่รุ่น ช่วงนี้ก็เรามาห่อพุทราจัมโบ้กันก่อนแล้วกัน ได้แล้วครับหนึ่งลูก ช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญมาก ผลผลิตจะจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ในการใส่ปุ๋ยและดูแลนี่แหละครับ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย เอ็น พี เค หรือปุ๋ยปุ๋ยธาตุรองจุลธาตุต่างๆ ช่วงนี้ส่วนที่มีความสำคัญของการขยายแล้วก็การเพิ่มรสชาติก็คือแคลเซียมโบรอนแล้วก็สังกะสี เดี๋ยวลองมาดูกันต่อนะครับว่าหลังจากนี้แล้วผลผลิตของผมในไร่เนี่ยมันจะมีลูกใหญ่ได้ขนาดไหน และรสชาติจะทำได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวลองติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ